หมอคิดว่าเบื้องหลังความสำเร็จของรางวัล Ultherapy Asia Pacific ในความคิดของหมอคืออะไรคะ
คือเอาจริงๆอ่ะเชื่อไหมครับว่าคนไข้ DSK อ่ะจำนวนมากอ่ะเป็นคนไข้ผ่านการบอกต่อ คือเป็นคนไข้ที่แนะนำเพื่อนมาทำมาทำซ้ำมันเป็นแบบนี้มาเรื่อยๆ จนอัตราการเติบโตเรามันสูงขึ้นเรื่อยๆ ผมคิดว่าทีมหลังบ้านน่ะเป็นทีมงานที่ไม่ใช่แพทย์แล้วกันมีความสำคัญมาก ตั้งแต่ทีมหน้าสาขาที่ดูแลคนไข้อย่างดี รวมถึงทีม back office เราเองอะครับที่มีการ communication จุดเด่นของ Ultherapy ที่ DSK ออกไปว่า เอ๊ะอะไรนะมันน่าจะเป็นจุดเด่นของการทำ Ultherapy ที่มันไม่เหมือนใคร การที่เขาสื่อสารเรื่องนี้ได้ดีอะครับมันทำให้คนไข้เนี่ยเกิด trust และเกิดการอยากมาลอง Ultherapy ที่ DSK แล้วพอมันดีจริงๆเนี่ยเขาก็อยากกลับมาทำซ้ำแล้วก็บอกต่อให้คนมาทำต่อครับพอมันเป็นภาพใหญ่มากขึ้นมันไม่ใช่เราคนเดียวเนาะพูดได้ง่ายอ่ะเราทำคนเดียวเราไม่มีทางสร้าง growth สร้าง impact อะไรได้ใหญ่ขนาดนี้แน่นอน ทีนี้ถามว่าแล้วใครล่ะที่จะเป็นคนส่งผลลัพธ์จริงๆให้กับคนไข้มันคือทีมแพทย์ของเรา ทีมแพทย์อ่ะถือว่าเป็นแบบ key success factor key impact factor เลยนะของการที่เราจะสร้างคลินิกที่มีมาตรฐานได้ให้คนไข้เชื่อใจได้เพราะสุดท้ายคุณทำ marketing ยังไงไปอ่ะถ้าเขากลับมาเจอหน้าสาขาจริงที่แพทย์ไม่เก่งแพทย์ไม่มีความรู้แพทย์เหวี่ยงแพทย์วีนแพทย์ consult ไม่ดีอ่ะสุดท้ายอ่ะมันไม่มีวันที่เขาจะบอกต่อแน่นอน แล้วไม่มีวันที่ growth นั้นอ่ะมันจะเป็น growth ที่ sustain ใช่ไหมครับขั้นตอนการคัดเลือกก่อนสำคัญมากๆสำหรับแพทย์อะไรสำคัญ คุณก็ต้องหาคนที่มีใจอยากช่วยเหลือคนด้วย บางหัตถการมันอาจจะไม่ใช่หัตถการที่กำไรสูงสุด ได้ค่ามือสูงสุดทำแล้วรวยที่สุด แต่เราต้องหาคนที่พร้อมจะเลือกสิ่งที่ดีให้กับคนไข้เราจริง ๆ และส่งผ่านผลลัพธ์ที่ดีให้กับคนไข้ของเรา หมอเนี่ยต้องมีใจที่อยาก service ต้องมีใจที่อยากอธิบาย อยากวิเคราะห์ อยากดูแลคนไข้อย่างดี เพราะสุดท้ายอ่ะคนไข้อ่ะถามว่าคุณให้ทำหมอเก่งที่สุดเลย แต่หมอปากไม่ดี หมอใจร้อน หมอเหวี่ยง สุดท้ายคนไข้เราก็ไม่ชอบ ทีมแพทย์ DSK ทุกคนนะต้องเป็นน้ำไม่เต็มแก้ว ใครเป็นน้ำเต็มแก้วอยู่ที่นี่ไม่ได้ เชื่อตลอดว่าเราเก่งขึ้นได้ในวันพรุ่งนี้ จริงๆเนี่ยต้องบอกว่ารางวัลนี้มันไม่ได้เกิดจากผมคนเดียว แต่ว่าการได้รับรางวัลนี้มา มันสะท้อนหลายอย่าง เพราะว่ามันคือภาพรวมที่ใหญ่ที่สุด มันสะท้อนมาตั้งแต่ทีมแพทย์ทุกคนตั้งใจ จริงใจ ใส่ใจจนกระทั่งเกิดผลลัพธ์ที่ดีและการบอกต่อ ทีมการดูแลหน้าสาขา ดูแลคนไข้อย่างดีจนคนไข้ประทับใจ มันไม่มีทางที่คนไข้จะประทับใจผลลัพธ์อย่างเดียวแล้วมาทำได้ตลอด รวมถึงทีมหลังบ้านในการ follow คนไข้ทีม communication นะครับทุกคนเนี่ยก็ถือว่าเป็น factor หนึ่งที่ทำให้เกิดรางวัลนี้เกิดขึ้นครับและสุดท้ายนะครับเพื่อเป็นการขอบคุณคนไข้ทุกคนนะครับที่ทำให้ DSK เนี่ยเราได้รับรางวัลนี้มาเนี่ยเราก็จัดโปรที่จากเดิมให้มันเป็นการพิเศษขึ้นอีก เพื่อขอบคุณคนไข้ทุกคน ให้ได้รับสิ่งที่คุ้มค่าขึ้นอีกในคุณภาพที่ยังดีเหมือนเดิม แล้วก็พัฒนาอยู่ตลอดเวลา ถ้าใครสนใจเนี่ยก็สามารถทักมาที่ช่องทางการติดต่อของ DSK เนี่ยได้ทุกช่องทางเลยครับ